ผมให้ให้ให้ความสำคัญแล้วก็เน้นหนักให้ดูให้ความสำคัญกับตัวกองทุนหมู่บ้านว่าเขาสามารถบริหารจัดการตัวเขาเองได้เบ็ดเสร็จในนั้นเลย
ในส่วนนี้ ถูกต้องครับ
ไม่จำเป็นต้องพึ่งส่วนราชการก็ได้
ไม่จำเป็นเลยเพราะว่าที่เขาทำมาสิบปีเขาไม่ต้องพึ่งส่วนราชการโครงการไหนก็ตามที่ส่วนราชการเข้าไปยุ่งเนี่ยมีปัญหานั้นนะครับ
เจ๊งหมด
อืม
ทุกทุกโครงการเลยแล้วก็พอเจ๊งแล้วชาวบ้านบอกผมไม่ได้ทำมาบอกให้ผมทำเพราะฉะนั้นคุณผมจะให้ผมใช้นี่ผมไม่ใช้แต่โครงการนี้เนี่ยชาวบ้านเขาทำมีปัญหาเขาเขาดูแลกันเอง
อืม อืม อืม
นะครับเขาเอาเงินไปเขาต้องเอามาคืนเขาต้องใช้หนี้ไม่มีปัญหา
ครับ
แล้วมีไหมกองทุนหมู่บ้านที่ผ่านไปอาจจะใช้ใช้เม็ดเงินไม่ตรงประโยชน์เนี่ยมีไหมฮะ
ผลกระทบกับราชการ มีเหมือนกัน แปดหมื่น กว่ากองทุนไม่มีเลยคงเป็นไปไม่ได้แน่คนแปดหมื่นคนที่กู้เงินกองทุนหมู่บ้านทั้งหมดสิบสองล้านคน
อ่า อืม
จะบอกว่าไม่มีปัญหาเลยคงไม่ได้แต่ที่สำคัญกรรมการหนึ่งล้านหนึ่งแสนคนเนี่ยหนึ่งล้านสองแสนคนเนี่ย
อืม อืม
วันนี้ไม่เคยมีค่าตอบแทนเลยภาคกิจสังคมก็เลยบอกว่าจะเพิ่มตั้งค่าตอบแทนให้คนละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน
อืม
อืมคณะกรรมการนะ
นะครับแต่ว่าแต่ว่าพอเขาตั้งเป็นธนาคารหมู่บ้านแล้วเนี่ยให้ธนาคารหมู่บ้านรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ไปเพราะเรากำลังส่งเสริมให้เขาเป็นธนาคารหมู่บ้านธนาคารชุมชน
อืม
แล้วถ้าถ้าถ้าสั้นขึ้นมาหน่อยในแง่ของผู้บริโภคปัญหาปากท้องระยะสั้นๆเลยของแพงเหลือเกินกิจสังคมจะแก้ยังไงครับ
อ๋อถ้าเขามีรายได้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ย
อืม
อืม
ของแพงมันก็เป็นธรรมชาติจริงแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กลไกการตลาดเหมือนกัน ของแพงเนี่ยบางทีเราไปบิดเบือนกลไกการตลาดเขาทำให้ของแพงได้
อืมอืม
เพราะว่าเงินส่วนที่มันแพงเนี่ยเข้ากระเป๋าใครก็ไม่รู้
อืม อืม อืม
อืม
นะครับแต่ถ้าเราปล่อยให้มันไปตามกลไกการตลาดกลไกที่เขาเราสามารถควบคุมดูแลได้ไม่เข้าเอารัดเปรียบผู้บริโภคได้แล้วเราไปสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างเอาชลประทานระบบท่อน้ำเข้าไปถึงไร่นาเขาเราสามารถเปิดก๊อกทำไร่ทำนาได้เมื่อเขามีรายได้เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ของเนี่ยเขาภาคกิจสังคมบอกรายได้ของประชาชาติต้องสามารถไล่ทันสินค้า
อืม
อืม
นะครับ
อืม
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันต้องทำให้ให้รายได้มันเพิ่มขึ้นเพราะว่าเศรษฐกิจมันต้องเจริญเติบโต นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จะแก้ไขปัญหาเรื่องราคาข้าวของแพงได้แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนอกเหนืออยากจะไปบิดเบือนกลไกการตลาดแล้วเนี่ยกติกา
อืม
นะครับในการทำธุรกิจในการลงทุนของประเทศไทยเนี่ยวันนี้กติกาเยอะเหลือเกิน นะครับมันทำให้เกิดช่องว่างวันนี้คุณดุสิต สภาหอการค้าออกมาบอกว่าต้องไม่ทุจริตคอร์รัปชันก็กฎกติกามันเยอะมันก็เปิดช่องให้มีการทุจริตคอร์รัปชันได้
หอการค้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระบวนการกลไกในการแก้ไขปัญหาตรงนี้เราจะลดกฎกติกาต่างๆที่มันเป็นอุปสรรคต่อการลงทุนต่อการค้านะครับเพื่อให้ลดปัญหาช่องว่างในการที่จะใช้เงื่อนไขตรงนี้ไปหาประโยชน์จากนะครับนักลงทุนนักธุรกิจแล้วก็ส่งเสริมให้เขาสามารถเดินหน้าไปได้โดยภาคธุรกิจนำภาครัฐบาลส่งเสริมสนับสนุน
อืม
ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเมื่อลดเมื่อลดปัญหาเรื่องคอร์รัปชันลดปัญหามันจะช่วยลดปัญหาเรื่องเวลาด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นต้นทุนเหมือนกันเขาเราช่วยเขาลดต้นทุน เพราะฉะนั้นสินค้าเนี่ยจริงที่เขาควรจะขึ้นราคาเขาไม่ต้องขึ้นราคา รายได้ที่เขาได้เพิ่มขึ้นจากการที่เขาไม่ต้องไปจ่ายใต้โต๊ะนะครับไปจ่ายเงินให้กับใครก็ตามเนี่ยในกระบวนการคอร์รัปชันทั้งหมดและรวมทั้งการลดระยะเวลาลงมาได้เนี่ยเขาสามารถไปเพิ่มค่าแรงให้กับแรงงานได้ด้วยนะครับคืออย่าไปบอกว่าบอกให้เขาเพิ่มสามร้อยเพิ่มห้าร้อย
อืม อืม
ถามว่าแล้วเขาจะเอาเงินมาจากไหนถ้าเราไม่ดูแลเขาให้เขาสามารถที่จะ
อืม
มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วย
ทำให้เกิดประสิทธิภาพขึ้นนะครับลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้เขาทั้งภาคธุรกิจทั้งภาคประชาชน
ครับ
นะครับเราต้องทำในส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันทำให้ธุรกิจเศรษฐกิจของภาพรวมประเทศไทยเดินไปได้ฐานรากก็มีความมั่นคงเพราะมีน้ำเพิ่มผลผลิตสองเท่า
ค่ะ
ครับครับ
นะครับ การอัตราการเจริญเติบโตภาคเกษตรเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าในขณะที่ทั่วโลกมีปัญหาเรื่องภัยแล้ง
ครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศผมเป็นรัฐมนตรี
กระทรวงทรัพย์รู้ดี
สิ่งแวดล้อมผมรู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs> ค่ะ
เราขณะเดียวกันเราส่งเสริมให้มีการเพิ่มผลผลิตทางด้านอาหารต่อไปเราเป็นมหาอำนาจทางด้านการเกษตรนะครับพี่น้องเกษตรกรจะได้เป็นผู้มีอำนาจ
อืม
นะครับเพราะเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศแต่ยังยากจนอยู่
อืม อืมอืม
ถ้ามีน้ำไปเนี่ยพี่น้องเกษตรกรและคนที่อยู่ชนบทกว่า สี่สิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเนี่ยจะมีความเข้มแข็งมีรายได้ที่มั่นคง
ค่ะ
ครับ
นะครับประเทศก็จะมั่นคงไปด้วย
ครับครับ
แล้วไม่ต้องมาเดินเดินกลางดินกินกลางถนนเหมือนอย่างเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ครับ
คนจะต้องไม่ไม่ต้องมาทะเลาะกัน
ไม่ต้องเรียกร้อง
ไม่ต้องนำไปสู่การ
อืม
ความรุนแรงและการนองเลือดเหมือนอย่างที่ภาคกิจสังคมเรียกร้องอยู่
เพราะไม่ถูกไม่ถูกเหลื่อมล้ำเออ
ไม่ถูกเหลื่อมล้ำสังคมก็จะมีความเสมอภาคนะครับ
เออ คุณสุวิทย์อยู่กับปัญหากัมพูชามาเนี่ยอยู่กับเขาพระวิหารมาเวลาไปหาเสียงเนี่ยมีคนถามเรื่องนี้ไหมฮะหรือมีคนเข้าใจผิดคิดอะไรว่าคุณสุวิทย์ทำให้เสียดินแดนอะไรมีไหมฮะ
ค่ะ
ไม่มีเลยครับผมไปเดินหาเสียงเนี่ยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าขอบคุณมากนะไปทำงาน ไปทำงานเรื่องเขาพระวิหารให้เขาบอกว่าเขาเห็นใจเพราะว่าเขาบอกว่าไม่ได้หาเสียงรู้อยู่ไม่เป็นไรหรอกจะช่วยดูแลเขาบอกงั้น <laughs> ผมก็ผมก็ยกมือขอบคุณเขานะครับ
อืม อืม อ๋อ เออ
ค่ะ
เพราะว่า
เออ
จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับว่าว่าคนส่วนใหญ่จะสนใจเรื่องนี้แต่จริงๆแล้วผมก็คิดว่าเขาต้องสนใจเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับอำนาจอธิปไตย
อืม
เขตแดนของประเทศชาติแล้วก็จริงๆมันก็เป็นเป็นศักดิ์ศรีของชาติบ้านเมืองด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องเดิมซึ่งมันคนไทยก็มีความรู้สึกว่าเราได้สูญเสียปราสาทพระวิหารไปแล้วก็ไม่อยากสูญเสียพื้นที่รอบๆปราสาทไปอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ อืมอืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องทำหน้าที่อย่างเต็มที่
ซึ่ง
แต่ว่าเราไปทำงาน
เขาเข้าใจทำงานเขารู้เราไปทำงานเพราะฉะนั้นผมเองก็ถึงบอกครับว่าเวลาหาเสียงผมเนี่ยน้อยคนอื่น
เออ
ครึ่งเดียว
กว่าครึ่งนึงเหลือครึ่งเดียว
เออ
นะครับก็ก็ต้องพยายามทุ่มเททำให้ได้
อืม แล้วต้องไปอีกใช่ไหมฮะ
ต้องไปอีกครับอีกสิบสองอีกสิบสี่ สิบห้าวันนะครับ
โอ้โห
เพราะว่าเราไปหนีไม่ได้เลยเราต้องไปนั่งเฝ้าประชุมเราต้องไปเดินล็อบบี้เราต้องไปเดินคุยทำความเข้าใจกรรมการมรดกโลกทางกัมพูชาเขาขนไปเป็นทีมใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ไปเดินล็อบบี้เขาไปคือล็อบบี้คือการไปอธิบายให้กรรมการ
อืม
ค่ะอืม
มรดกโลกเข้าใจถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้น
เอ๊ะ โทษนะคะคือคือถ้าพอเปลี่ยนรัฐบาลแล้วถ้าคุณสุวิทย์ไม่ได้ไม่ได้นั่งกระทรวงนี้อ่ะเอ้าอย่างนี้มันจะต่อเนื่องเหรอคะเพราะเรื่องมันก็หลายปีนะคะสองขาเลยศาลโลกด้วยเรื่องมรดกโลกด้วย
ก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าที่เขาไปเนี่ยคุณรองนายกซุกอันเอ่ยท่านว่ารัฐมนตรีอาวุโสวากิมฮง ท่านรัฐมนตรีช่วยรองวิศโลพวกนี้เขาทำกันมายี่สิบสามสิบปี
รับผิดชอบมาตลอด
ใช่
อืม
ของเขานี่เขา
ใช่
นะครับ
ต่อเนื่องกันเลย
ใช่ครับแล้วก็เรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันละเอียดอ่อนมันเป็นเรื่องที่มีความสลับซับซ้อนมากกว่าผมจะรู้เรื่องผมก็ใช้เวลานานมากนะครับแล้วสามปีที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โหทำความเข้าใจไม่ใช่แต่กับตัวเราอย่างเดียวเราต้องทำความเข้าใจกับกรรมการมรดกโลกแล้วก็สมาชิกของมรดกโลกทั้งหมดเนี่ย
อืมอืม
ซึ่งมีร้อยกว่าประเทศเนี่ยนะครับ
อืม
ทำมันตลอดเลยสามปีที่ผ่านมากว่าเขาจะเข้าใจกว่าเขาจะเห็นใจกว่าเขาจะบอกว่าเอาถ้างั้นให้เลื่อนการพิจารณาออกไปสองครั้งนะครับสองปีที่ผ่านมา
ครับ
พอมาปีนี้เนี่ยก็เริ่มมีปัญหาอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในสิ่งที่สำคัญคือกรรมการมรดกโลกเขาบอกว่า อยากให้เวลา <coughs> ให้กับประเทศไทยกัมพูชาคุยกันแล้วเคลียร์ปัญหาเรื่องเขตแดนซะ นะครับแล้วก็ปัญหาจะได้ยุติลงได้
ฉะนั้นเพื่อความต่อเนื่องรัฐบาลสมัยหน้าก็คุณสุวิทย์
ไม่ว่าพรรคไหน
กระทรวง
ขอ
จะเป็นแกน
เดิม
เออไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนเป็นแกนนำขอ
นำ
กระทรวงเดิม
กระทรวงทรัพย์ ดีไหมฮะ
ถ้าเห็นแก่ชาติบ้านเมืองก็ควรจะเป็นนะครับ <laughs> เพราะว่า
เพื่อความต่อเนื่องอันนี้ไม่ได้พูดแบบให้มันสนุกสนานนะฮะจริงๆอย่างที่คุณสุ
ครับ
เกี่ยวนะ
วิทย์บอก ฝั่งนู้นเนี่ยเขาโอ้โหเขาจับงานเดิมมาเขารู้
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดฝั่งเราต้องไปเสียเวลาเรียนรู้ใหม่กับรัฐมนตรีคนใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะรายละเอียดมันเยอะมากในนี้รายละเอียดมันเยอะมากแล้วต้องรู้กระทั่งธรรมนูญของการยูเนสโกใครเคยอ่านบ้าง
เออใช่
นะครับเรื่องของอนุสัญญามรดกโลกเนี่ยใครเคยอ่านทุกบรรทัดทุกตัวอักษร
แต่คุณสุวิทย์อ่านมาหมดแล้ว
ผมอ่านหมดแล้วหลายรอบเป็นสิบสิบรอบครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นเลือกตั้งครั้งนี้กิจสังคมจะเป็นพรรคเดียวที่ไม่ต้องมีใครมาถามเลย ว่าเที่ยวหน้าจะเป็นรัฐบาลไหมเป็นแน่นอน
เออ เพื่องานนี้
เพื่องานนี้โดย
เพื่อ
เพื่อ
เฉพาะ
งานนี้
เพื่อประเทศชาติเอ้ยทำไมไม่ใช่นโยบายนี้เป็นนโยบายชูแทนที่จะเรื่องโครงสร้างอื่นนะคะ
โอ้
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าชาวบ้านเนี่ยในพื้นในในในชนบทเนี่ยเขามีปัญหาขาดแคลนเรื่องน้ำ
อ๋อ
เขามีปัญหา
อืม
หลายปัญหา
เรื่องความยากจน
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้เกิดปัญหาความวุ่นวายในบ้านเมืองของเราวันนี้
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าไม่เอาเลือดและความรุนแรงในก้าวต่อไปไม่เอาเลือดและความรุนแรงเรื่องภาคสังคมเพราะเราจะทำให้ชาวบ้านเนี่ย พ้นจากความยากจน
อืม
นะครับมีน้ำลงไปถึงไร่นาประปาไปถึงทุกบ้านสามารถเปิดก๊อกทำไร่ทำนาได้
แต่เรื่องน้ำเนี่ยพรรคกิจสังคมก็ต้องเป็นรัฐบาลด้วยใช่ไหมจึงจะทำได้มีข้อแม้มีวงเล็บอีกไหมฮะ
ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
นี่ job security เลย
จริงๆแล้ว
ใช่ไหมฮะ แล้วแล้วก็สัญญาด้วยใช่ไหมฮะว่าเออถ้าเกิด ถ้าเกิด เลือกเราเป็นสสแล้วเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยนะฮะอันนี้เกิดขึ้นในสมัยนี้แน่นอน
สัญญาไม่ได้เดี๋ยวผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายเรียกว่าอะไร
ใช่ครับเพราะ
ชู
ทำ
ฉะนั้น
นโยบายนี้ชูนโยบาย
แน่นอน
จริงๆแล้ว
นี้
ให้เห็นผล
นโยบายนี้ ผมเรียนเลยว่า วันนี้ ภายในเดือนพฤษภาคมเนี่ยปีหน้าเนี่ยนะครับ แบบเสร็จเลยนะครับไม่เสร็จก็เกือบเสร็จครบร้อยเปอร์เซ็นต์ละที่จะมันจะมีท่อลงไปถึงไร่นาชาวบ้านจะเห็นเลยว่าท่อถึงนี่ทำมาสามเดือนละ
อืมอืม
เริ่มทำมาสามเดือนแล้วสิบ
อืม
ค่ะ
ห้าเดือนการสำรวจสิบเอ็ดจังหวัดเสร็จ อีกยี่สิบเอ็ดเดือนอีกเก้าจังหวัดเสร็จ
อืม
นะครับรวมยี่สิบจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วหลังจากนั้นภาคเหนือภาคตะวันตกภาคตะวันออกภาค
ตามมา
ไล่มา
ใต้ตามมาทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำแล้วขณะนี้เนี่ยไม่ต้องไปคิดว่าต้องเป็นรัฐบาลหรือไม่เป็นรัฐบาลแต่เราทำแล้วแต่สิ่งสำคัญคืออยากทำให้มันเสร็จ
อ่
ครับ
เพราะว่าพูดมานานแล้วนะครับ
า
อืม
ความฝันเกษตรกรเพิ่งจะเป็นความจริงว่าจะเห็นท่อน้ำลงไปถึงไร่นา
ครับ
เปิดก๊อกทำไร่ทำนาได้วันนี้
ครับ
ครับ
เพราะภาคกิจสังคมได้ทำไปแล้ว
ครับ
เอาละฮะ
นะครับทำได้ได้ทำแล้วและจะทำต่อไปครับ
ครับ
นี่
พรรคอะไรหมายเลขอะไรก็เห็นกันชัดๆแล้ว
หมายเลขสิบสี่ครับ
หมายเลขครับ
เดี๋ยวต้องบอกก่อนเดี๋ยวไม่ชาวบ้านไม่ทราบ
ช่วงช่วงกลางเดือนหน้าคุณพ่อไม่อยู่คุณลูกรับหน้าที่แทนนะคะ
ก็ประมาณนั้นครับก็
หมายเลขสิบสี่
ค่ะ
คงต้องให้ต้องให้ต้องให้น้องขวัญไม่ใช่
น้องขวัญสุวิภา
สองขวัญช่วยกันได้ไหม
เออ ขวัญเดียวค่ะขวัญเดียวค่ะ
ขอบคุณมากคุณสุวิทย์ครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณคุณสุ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
วิทย์ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ประธานพรรค